ไม่ได้แกะแล้วล่ะวันพุธถึงจะแกะอะค่ะ มันนี่ไม่ไหวจริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อุ้มอีกรอบนึงอะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งของคุณพ่ออยากโชว์อุ้ยตัวนี้สวยค่ะตัวนี้สวย
อันนี้สวย อันนี้สวยอันนี้สวยสวยมากเลยตัวเนี้ย
แล้วก็จะแวะนับด้วยนะคะ จะได้นับว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่แน่นะคะ จ้ะ
เอานี่ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเย็บ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคือใส่หกกระสอบหกกระสอบเข้าฝั่งนี้ก็ได้ค่ะเข้าฝั่งนี้
Yes.
เขาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาโฟล์คลิฟต์เข้าไป
นี่ผู้หญิง
โอ้อันนี้ก็แนวเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ อันนี้ผู้หญิงใช่ ออกแนวผู้ หญิง
Il est tout neuf celui-là.
โอ้ อัน นี้ใหม่ค่ะ
New one.
มาใหม่เลย งานใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลย
14.
ไซส์เหมาะสมเลยนะคะใช่ค่ะ
สีก็ไม่ฉูดฉาดอะดีที่แล้ว
ไซส์เหมาะสมเลย
14.
อันนี้หนังแท้เหรอป๊าป๊า This is a real leather.
Ça, yeah. 14. Je suis pas sûr.
Seems to be yes นะใช่ปะหนังแท้หรือเปล่าไม่รู้ดูไม่ค่อยเป็น อันนี้เหรอคะ ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
หนังปูค่ะ
Yeah.
หนังปู
อันนี้ได้ อันนี้ได้ This one is the same.
ยายหนังสังเคราะห์อย่างเงี้ยเหรอ
Yeah. This one อันนี้ได้
อันนี้แท้มันจะแข็งแข็งหน่อย
อ๋อ
ไหนคะดูดิโอเค720จ้าจ้า ตาเอา
จ่ายตังค์ 120อ่ะ
ให้หน่อยค่ะ
16
เดี๋ยวก่อน ก้อนมันเป็นก้อนอะไร
16.
ก้อนมันเป็นก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กที่แสงไปดูได้ไหมทำไมเขาคิด120หรอ โอ้มี Hello Kitty ด้วย <laughs> Hello Kitty ของแท้เหรอ ว้าว
18.
Hello Kitty ของแท้ คุณหนูมาซื้อต่อแล้ว
Yeah, she need to have the machine for.
Yes. No, this one no need machine. This one is just the hair. Just to use the sticker. นี่นะคะ Hello Kitty นะ Hello Kitty นะ นี่เลย Sanrio ของแท้นะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ของจริง
No?
ของใหม่เท่าไหร่เอ่ย นี่นะคะ ป้ายนะคะ Sanrio Made in Korea.
No?
What a moment. โอเค อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะคะ นี่หนู Hello Kitty สวยเวอร์ นี่ของแท้ Sanrio ให้สิ่งใช่ไหม
หนูจ่ายเท่าไหร่นะ
720ค่ะเดี๋ยวให้แสงดู แสงก้อนเล็กก้อนใหญ่ดูด้วยนะ50 โล100 โลก้อนใหญ่เหรอ อ่ะตาเอาตังไปจ่ายขอตังยายจ่าย720ค่ะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ <laughs> เฮ้ยทำไมราคา720เขาลดราคาให้เราเหรอ โอ้ตัวนี้สวย ว้าวตัวนี้สวยค่ะสวย สวย โอ้โหป๊าป๊าเห็นไม่ได้เลยนะออกจากบ้านมาขอดูเลย มาช่วยดูให้เลย
USA อะไรเนี่ยสีทหารนี่ สีทหารก็สวย
6,
USA เนี่ย
26, 26 déjà.
มัน 26 already.
เอาแกะเอาไปแกะดู สวย
สวยว้าสวยนะคะ
7.
โอ้ first down ค่ะ
ท่านว่าไง
first down นะคะ
Name. Name. Name.
ค่ะของเด็กๆเขาว่าค่ะตาให้เด็กๆเลย
8.
เจ๊เปิ้ลไอ้เปิ้ลไงไอ้เปิ้ลไงประกันสินค้า
Il y en a 40 plus, hein.
แล้วทำไมมีอะไรต่อประกัน
He's around 50. Normally is around 100 inside.
Je fais 30, je pense, peut-être. Voilà.
โอ้
เออ เดี๋ยวให้
ไซส์หญิงเยอะเนาะ
ว่าโทรหาเดี๋ยวให้หัวหน้าประกันโทรหา
อย่างนี้แหละเท่เก๋ระเบิดผู้หญิงหาอย่างนี้ไม่ค่อยเจอ
ไม่รู้นะเดี๋ยวลองคุยกับมันเอง
ส่วนใหญ่ สาวๆเชียงรายโปรดดีใจได้แล้วนะคะ สาวๆเชียงรายแวะอุดหนุนได้นะคะโอ้มีเฟอร์
ที่ร้านเวียงชัยนะ
ที่ร้านอะไรนะคะพ่อ
ร้านเวียงชัยเวียงชัย
ร้านเวียงชัยนะคะร้านเวียงชัย
แบ็คโฟโต้
ร้านเวียงชัยคุณพ่อขาขอเบอร์โทรค่ะ
089
089
997
997
4,
4430
4430ใครอยู่เชียงรายแวะไปเลยนะคะร้านเวียงชัยเบอร์โทรเรียบร้อยนะ
5.
Il a cassé celle-là.
C'est pas très bien.
ต้องระวังอันนี้ไม่ใช่หนังแท้เนาะ มันจะยับอย่างเงี้ยเนาะ
Il y en a 50.
แขนเป็นหนังแท้หนังเทียมนะคะ นี่ไซส์ผู้หญิงเยอะนะสาวสาวสาวๆแวะไปเลยนะร้านเวียงชัยนะคะเชียงรายนะ
เปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลโทรไปเบอร์นี้นะเขาจะต่อประกันชั้นหนึ่งกับประกันสินค้านะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันกำลังออกกล้องอยู่
เขาซื้อรถเจ๊ไปไง โทรไปเบอร์นี้เลย 08093
อันนี้ แนวนี้ทั้งกระสอบมีตัวเดียว
Non,
150 7731
ออกแนวเกาหลีนะคะเกาหลีเกาหลีเลย
โอเค ไอ้ทัดชื่อทัด
ไม่มันก็เป็นกล้องของมัน
ทัดแม่สายอยู่แม่สายค่ะ
ว้าวว้าวว้าวนี่ก็น่ารักนะ
ครับครับ
Deux,
คะใครขายของบอสนะคะใครขายกาแฟอยู่
โอ้จำไม่ได้แล้วทะเบียนอะไรไม่รู้
กล้องถ่ายรูป
โอเคครับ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 
deux, deux,
นี่ก็ยังใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย
ไม่เอี่ยมเลย
deux, trois.
อ๋ออันนี้สวย สวยแฟชั่นอันนี้เป็นแฟชั่น
Lady, yeah, lady.
lady fashion yes
เท่าไหร่
46, 43,
เท่าไหร่นะ
hein?
How many already?
45, 45, 45.
Sorry, how many? 45 pieces.
Oh, Bulldog. This one's one from the America with
What is นี่เหรอ อะไร
basketball.
อ๋อ
This one very famous.
อ่ะขอถ่ายหน่อยอ่ะ basketball team เหรอ
Yeah,
ไม่รู้จักอ่ะ
the Bulldog.
ของบูลด็อกเหรอ
Yeah.
เออ
9,800
อ่ะให้ดูไป ใครรู้จัก
อันนี้สวย
เราไม่รู้จัก <laughs> เอาสีม่วงนี่คุณแม่เอาแน่
สีม่วงนี่สวย
47, 47,
<laughs> อันนี้อีกสไตล์หนึ่งนะคะ
47,
สวยเลย
ไม่โทรศัพท์อะมันเท่าไหร่
นะคะ สไตล์หนึ่งให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ
8,
วันนี้เห็นสเตเดียมกันทั้งก้อนเลยนะ สบายใจได้นะคะ
48,
สินค้าดีมีคุณภาพจริงๆนะ พี่อุ้มเลือกสรรมาอย่างดีนะคะ
46 กิกมันไม่ใช่ตัวเก้า
โอ้ตัวนี้สวยค่ะ
49,
สวย
49.
มีตำหนิบ้างนะคะ
They remove, they remove, yeah.
อ๋อ อันนี้เขาเอาบาร์ออก เขาเอา arm ออก
เดี๋ยวค่อยๆรื้อขนนั่นออก
เดี๋ยวค่อยๆเอาออก
ค่อยๆเอาไหมออก
ใช่ค่ะ
50. Ah, c'est
50 pieces already. This one 50, right?
50.
Ah, this one 50 นะคะ50 50 51 ชิ้น พอดีพอดีโซนนี้จะมีไซส์เล็กเยอะ มันก็เลยได้จำนวนที่เยอะขึ้นนะคะปกติ
Oh, celui-là,
Snapdragon 652
il est super aussi.
This one
Snapdragon 652
น่ารัก น่ารัก น่าใสนะคะ
53.
อาบาเฮาส์นะคะ
อ่าใช่ถ้ามัน64 มันก็คงใช่อ่ะ
อ๋อพี่แสงเอาเกาหลีมาเปิดลูกเขาเสื้อโค้ท
ดอนเนี่ยน่ะดอนนี่
ที่มันครึ่งกระสอบสีฟ้าสีอะไรมาตัดครึ่งค่ะ
ตัดครึ่งอ๋อไอ้ที่
โดนัท
น้อยๆไอ้ที่เบาๆที่มันเขาเลี้ยงกันเหรอครับ
ไม่ใช่ไอ้ที่มันครึ่งสีสันมา
สีสัน
ไอ้ครึ่งสีสันมากระสอบ
สีสัน
อ่า
กระสอบที่มันมา
ที่03รหัส03ไม่ใช่ที่เอาไว้ข้างบนอ่ะ
โดนัท เด็กเด็ก
โอ้โดนัลด์ดักมานะคะ
ตัวนี้น่ารักมาก
โดนัทดัก
The last one no Papa this one is 53 number no
53 all
all together
together. Yeah, enough.
53. So let's say 50 50ครึ่งหนึ่ง50ชิ้น100ชิ้นเนาะ around 100 pieces
นี่50เท่าไหร่53
อันนี้53ค่ะ53ฝั่งนี้53แต่ฝั่งน้องเราไม่ได้นับว่ามันมีกี่ตัวก็เฉลี่ยแล้วประมาณ100ตัวทั้งกระสอบครึ่งหนึ่งก็ประมาณ50ชิ้น
โทรกลับมาเปลี่ยนละ กี่ตัวคะ
53ของหนูกี่ตัวก็ไม่รู้แต่ของหนูตัวโตของหนูตัวโต
ของหนูมันหนักๆทั้งนั้น อันนี้ตัวเด็ก
อุ้ยตัวไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
ที่มันดำล้วนตัวเล็กๆค่ะ
ไปนู่นแล้วทับไปนู่นละ
อยู่ข้างล่างอันที่ 3
ไม่ทันแล้ว
See, huh?
อันนี้เปื้อน
See here, they need to cut the room. I should promote for the machine for
อ่าฮะ
see pour
No, she got it. She got it.
Ah, she got it already.
Yes.
Okay.
And she even knows that they has to clean by lotion.
Huh?
This one have to clean by lotion.
Yes.
See.
ออยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ออยก็ได้ค่ะถ้ามันเปื้อน ออย
Stay Clean ก็ได้มั้ง Stay เขาเรียกอะไรนะที่อ๋อที่ฝาสีฟ้านั่นนะ เรียบร้อยค่ะให้ดูทั้งก้อนเรียบร้อยนะเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเพาะใส่ถุงเลย